สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตสำหรับสมาชิกที่เกิดราศีกรกฎนะครับ ช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงชะตาชีวิตของท่านจะเป็นเช่นไร ผมก็จะมาวิเคราะห์ให้เป็นทัศนะแนวทาง ความคิดแก่ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมจะได้ มีความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับดวงชะตาชีวิตช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ เพราะแนวทางหลักโหราศาสตร์ ความเชื่อถือ ก็มีมาแต่ อดีตการครับเนี่ยอยู่กับคู่กับคนไทย นะถ้าเราได้ ฟังข้อมูลที่เป็นแนวทาง ตรง กับชีวิตของท่าน ท่านก็ควรยึดปฏิบัติแนวทางในแต่ละช่วงเดือนนะครับ ที่ผม วิเคราะห์ให้ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ไม่ได้วิเคราะห์เพื่อที่จะความ ให้มันเป็นจริงจังดังในดวงชะตาครับ เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่ง ในสำหรับชีวิตคนไทยเรานะครับ การดูดวงชะตาราศี ความเชื่อถือได้มากน้อยขนาดไหน ผมวิเคราะห์โดย รวมๆนะครับ ไม่ได้วิเคราะห์โดยส่วนตัว ของบุคคลนะครับ ถ้าส่วนตัวของบุคคล ก็จะ มีการวิเคราะห์ดวงวันเดือนปีเกิดประกอบคู่กันของแต่ละคนแต่ละท่านครับ ในผมให้ ได้วิเคราะห์แนวทางโดยรวมๆเพื่อเป็นแนวทางประกอบ อา การดำเนินการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะครับ ช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงดาวที่สถิตโคจรสำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎนะครับ ราศีกรกฎราศีธาตุน้ำนะครับ คือราศีที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม นับจากราศีพฤษภมา เป็นราศีที่สาม ดาวเจ้าเรือนราศีกรกฎในช่วงต้นเดือนนะครับ คือดาวจันทร์ครับ ดาวจันทร์มาอยู่ในราศีราศีกันครับ มาอยู่ในราศีกัน นี่คือดาวจันทร์เลขสองครับ อยู่ในราศีกัน อิทธิพลของดวงดาวดวงอื่นๆที่ส่องแสงถึงดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ ที่ส่องแสงถึงก็มีดาวจันทร์ส่องแสงถึงครับ แล้วก็ดาวอาทิตย์ครับ ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึง แล้วก็ดาวพฤหัสดาวเสาร์นะครับ ดาวสามดวงดาวสองดวงนี้ดาวเสาร์พฤหัสเล็งอยู่นะครับ เล็งอยู่ในตำแหน่งลัคนาเกิดของท่านนะครับสำหรับท่านสมาชิก ที่เกิดใน ราศีกรกฎครับ ช่วงเดือนมิถุนายน ส่วนดวงดาวอื่นๆนะครับที่ยังโคจรในแต่ละราศีครับตั้งแต่ดาวราศีเมษครับดาวเกตและดาวมฤตยูครับดาวเกตถึงเลขหมายถึงเลขเก้าดาวมฤตยูหมายถึงเลขศูนย์นะครับดาวพุธราศีพฤษภดาวอาทิตย์ครับหมายถึงเลขหนึ่งครับราศีเมถุนดาวศุกร์ดาวพุธดาวราหูดาวศุกร์คือเลขหกดาวพุธคือเลขสี่ดาวราหูคือเลขแปดครับเกาะกลุ่มอยู่ครับ ส่วนราศีกรกฎนี่ว่างเปล่าไม่มีดวงดาวสถิตอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับมีแต่ดาวเล็งครับ ดาวเล็งก็คือดาวที่ส่งแสงถึงเก้าสิบองศาเที่ยงเหมือนหมายถึงเที่ยงวันนะครับเที่ยงตรงครับเล็งถึงนะครับเก้าสิบองศานะครับแล้วก็มีดาวพฤหัสคือเลขห้าครับดาวเสาร์คือเลขเจ็ดเล็งลัคนาเกิดอยู่นะครับส่วนดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์คือเลขสองอยู่ในราศีกรกฎส่งผลถึงนะครับแล้วก็อีกดาวดวงสุดท้ายคือดาวอังคารครับดาวอังคารในช่วง เดือนช่วงเดือนมิถุนาเดือนมิถุนายนดาวอังคารเสียครับดาวอังคารในที่ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพอย่างเดียวครับสำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎครับ มาดูทักษะ มาดู ไล่ตั้งแต่จากราศีครับหมายถึงหมายถึงตนุครับเรือนเจ้าเรือนตนุตนุหมายถึงตัวตนตัว เจ้าของดวงชะตาชีวิตในช่วงเดือนมิถุนายนก็ถือว่า ยังทรงตัวดีอยู่นะครับไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บนะครับไม่หนักรุนแรงอะไรมากครับแต่ระวังเรื่องอุบัติเหตุเท่านั้นนะครับ ระวังเรื่องอุบัติเหตุยวดยานพาหนะนะครับเลือดยานพาหนะดาวเสาร์เล็ง นะครับดาวพฤหัสกาลกินีเล็งกันอยู่นะครับส่วนดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเสียดาวเสียพละกำลังเรี่ยวแรงสุขภาพ อาจจะเป็น ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยต่อวงจรชีวิตในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับเหน็ดเหนื่อยในที่นี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองโชคลาภด้วยนะครับประกอบกันครับเดือนต่อไปครับนี่คือดาวราศีสิงห์ดาวลาภะดาวโชคอ่าดาวราศีสิงห์ดาวกระดุมพระการเงินการทองการเงินการทองดาวเจ้าเรือนก็คือดาว อาทิตย์ครับดาวอาทิตย์มาอยู่ในตำแหน่งของดาวศุกร์ครับดาวศุกร์ ดาวศุกร์ดาวลาภะโชคลาภเป็นวินาศครับดาวลาภะโชคลาภเป็นวินาศฉะนั้นช่วงเดือน มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามถือว่าเป็นดวงที่อับแสงเกี่ยวกับโชคลาภไม่ราบรื่นไม่ส่งผล ไม่ส่งผลดีเท่าที่ควรนะครับต้องควรระวังนะครับท่านสมาชิกที่เกิดในราศีกรกฎครับเพราะว่าดาวการเงินดาวการเงินการทองเสียนะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่อำนวยความสะดวกให้แก่ตัวท่านนะครับ ท่านอาจจะเหน็ดเหนื่อยต่อการประกอบอาชีพหน้าที่การงานนะครับเหน็ดเหนื่อยสุขภาพไม่ดีครับไม่ดีด้วยนะครับปัญหาเรื่องสุขภาพสำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎครับเรือนต่อไปครับปัตตนุกุรุมพะสัจจพันธุปตตาริปัตตนิ ปัตตนิหมายถึงคู่หุ้นส่วนคู่สามีคู่ภรรยาในช่วงนี้มีปัญหาขัดแย้งความคิดไม่ลงรอยกันครับ ช่วงเดือนมิถุนายนครับปัญหาเรื่องความคิดไม่ตรงกันครับ อารมณ์รุ่มร้อนง่ายในช่วงนี้ครับเพราะว่าดวงชะตาของท่านมันส่งผลที่ไม่ดีเกี่ยวกับ เรื่องการเงินการทองแล้วก็ส่งผลไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องชีวิตครอบครัว มี มีความไม่เข้าใจกันครับมีทัศนะไม่ตรงกันกับคู่สามีคู่ภรรยาในช่วงเดือนมิถุนายนฉะนั้น ควรที่จะพูดให้น้อยนะครับไม่ควรที่จะพูด ในทางที่กระเซ้าเย้าแย่เล่นนะครับปัญหาจะกระทบกระทั่งกันครับเพราะนี่คือดวงชะตาชีวิตที่เกิดในราศีกรกฎช่วงเดือนมิถุนายนนะครับเดือนต่อไปครับกัมมะคือ ปัตตนิมรณะสุภกัมมะอาชีพการงานครับดาวการงานดาวการงานคือดาวอังคารดาวเจ้าเรือนครับคือดาวอังคารดาวเป็นเสีย ดาวตกมรณะครับดาวการงานตกมรณะเบื่อหน่ายท้อแท้เกี่ยวกับอาชีพการงานหมดเรี่ยวแรงหมดพลังจะทำการสิ่งใดก็ตามไม่ราบรื่นไม่สุขสมหวังแล้วยังเกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้กับวงจรชีวิตของตัวท่านเองนะครับช่วงเดือน มิถุนายนนะครับถ้าเป็นนักลงทุนในช่วงนี้ควรระวังไว้ก่อนนะครับอย่าไปลงทุน ให้อ่า มากครับนะถ้าเป็นทำงานเกี่ยวกับด้านกินเงินเดือนหรือว่างานราชการก็ถือว่า ในช่วงนี้นะเดือนเกี่ยวกับหน้าที่การงาน กลายเป็น สำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎกลายเป็นเบื่อหน่ายท้อแท้ เบื่อในการประกอบอาชีพการงานอยากจะหนีอยากจะออกอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับในช่วงนี้ดวงไม่ดีอยู่ท่านอย่าได้ไปเปลี่ยนครับอันอย่าได้ไปเปลี่ยนอ่า ยกเว้นแต่ท่านที่ ใกล้จะเกษียณนะครับใกล้จะเกษียณเกิดความเบื่อหน่ายเกิดความอยากจะเปลี่ยนอยากจะลาออกเกษียณไปก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับแต่ท่านที่อยู่ในวัยทำงานที่อายุงานจะรุ่งโรจน์ในวันข้างหน้าได้เพราะว่าคนเราถ้าเกิดว่าคิด การสิ่งใดก็ตามนะครับถ้าคิดระยะสั้นๆมันก็มีความสุขระยะสั้นๆถ้าคิดให้ระยะถึงยาวๆไว้ การดำเนินชีวิตของคนเราจะอยู่มั่นคงอีกไปชั่วหลายปีนะครับอีกหลายปีฉะนั้นประกอบอาชีพการงานก็ถือว่าทำอาชีพการงานมาเลี้ยงชีวิตมาเลี้ยงครอบครัวของตัวเราเองนะครับสำหรับทุกท่านครับนี่คือสมาชิกที่เกิดในราศีกรกฎช่วงเดือนมิถุนายนจะเบื่อหน่ายท้อแท้กับหน้าที่การงานครับเกี่ยวกับโชคลาภครับปัตลาภะโชคลาภนะกัมมะลาภะโชคลาภดาวโชคลาภดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนตกวินาศไม่ดีครับ การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไม่ราบรื่นเลยครับในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ควรงดควรละควรเว้นนะครับอย่าไป เรียกว่าอย่าไปเต็มที่กับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอะไรก็ตาม ช่วงดวงไม่ดีมีปัญหาครับไม่ส่งผลให้ท่านในโชคที่ลาภ ก็เบื่อหน่ายท้อแท้นะครับนะคนเราดวงไม่ดีวาสนาไม่ดีจังหวะช่วง โชคลาภไม่ดีก็จะมีปัญหาครับถ้าผ่านเดือน มิถุนายนเข้ากลางเดือนมิถุนายนไปแล้วนั่นแหละครับหลังจาก ไปปลายเดือนมิถุนายนดาวศุกร์ดาวดาวศุกร์โคจรมาทับลัคนาเกิดท่านจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นมานะครับ ถ้าเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับสิบหกกรกฎาคมหนึ่งกรกฎาคมสิบหกกรกฎาคมก็อยู่ในเลขกลุ่มนี้แหละครับเลขห้าเจ็ดเจ็ดห้าครับ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า แล้วก็จะมีเลขหกนะครับเลขหกคือดาวศุกร์มาทับลัคนาเกิด จะอยู่ในเกณฑ์ของดาวศุกร์ก็คือเลขหก หกเจ็ดห้า หกห้าเจ็ดอยู่ในกลุ่มนี้นะครับก็ ก็ต้องอ่าค่อยค่อยดูวิเคราะห์ที่ผมจะให้แนวทางทัศนะตัวเลขมงคลกับท่านสมาชิกในช่วงเดือน มิกรกฎาคมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านสมาชิกที่เกิดราศีกรกฎนะครับนี่คือ การวิเคราะห์โดยรวมๆโดยกว้างใจกลางครับใจใจรวมๆแล้วก็ถือว่า ไม่ราบรื่นไม่สุขสมหวังไม่สู้จะดีเท่าที่ควรนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎช่วงเดือนมิถุนายนนะครับมาดูทักษะวันเกิดประกอบนะครับทักษะวันเกิดนะสำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎไล่ตั้งแต่วันอาทิตย์ครับอาทิตย์คือบริวารบริวารตกเรือนลาภะก็ถือว่าโชคลาภดีอยู่ครับบริวารอายุเดช สีมูละอุสาหะมนตรีกาลี ในช่วงนี้ ดาวทุกสิ่งทุกอย่างดีครับวันอายุเดชดาวเดชเสียนะครับดาวเดชเสียเดชหมายถึงว่าอำนาจวาสนาเกี่ยวกับตำแหน่งที่การงานโอกาสที่จะ ปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานโอกาสที่จะลาออกจากหน้าที่การงานก็มีมากที่สุดนะครับแต่ก็ควรระวังด้วยนะครับการลาออกจากที่การงาน ถ้ายังมีโอกาสช่องทางอนาคตข้างหน้ายังสดใสอยู่ควรสงบนิ่งอยู่กับที่ก่อนนะครับไม่ควรขยับ เพราะว่ามีปัญหากระทบกระทั่งจิตใจอยู่ช่วงระยะแค่เดือนสองเดือนก็ผ่านพ้นไปนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับวันอายุเดชศรีมูละ มูละอุสาหะมนตรี มูละดีนะครับอุสาหะดีมนตรีขาดคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับกาลีกาลีไม่ส่งผลนะครับคือว่าดวงหน้าที่การงานคือว่าอ่าอุตสาหะมูละอุตสาหะถือว่ายังดีอยู่ครับดาวพฤหัสดีอยู่คนอุปถัมภ์ค้ำจุนผู้หลักผู้ใหญ่ยังช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่นะครับอ่าวันต่อไปครับคือวันจันทร์ครับคนที่เกิดในวันจันทร์จันทร์เป็นบริวารบริวารอายุอายุจันทร์เป็นบริวารอายุอายุเสียครับในช่วงนี้นะครับช่วงเดือนมิถุนายนช่วง ตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนดาวสุขภาพไม่ดีครับสังขารเสื่อมในช่วงนี้ครับก็ควรระวังพักผ่อนให้เพียงพอครับสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ราศี กรกฎนะครับอ่าคือสุขภาพไม่สู้จะดีเท่าที่ควรนะครับสุขภาพไม่ดีในที่อาจจะเก็บไข้ดีป่วย ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎวันจันทร์ครับวันอายุเดช ดาวเดชเสียครับสี ส่งผลเล็งลัคนาเกิด วันอายุเดชสีมูละอุสาหะมนตรีกาลีดาวอุสาหะเหมือนกันครับดาวมนตรีก็เหมือนกันอุสาหะดาวราหูเป็นอุสาหะเป็นดาววินาศนะครับเบื่อหน่ายท้อแท้เกี่ยวกับหน้าที่การงานในช่วงเดือนมิถุนายนไม่สู้จะดีนะครับเกี่ยวกับสังขารร่างกายสุขภาพไม่ดีไม่เอื้ออำนวยด้วยท่านเกิดจะอาจจะมีการพักผ่อนไม่เพียงพออย่าได้หักโหมหน้าที่การงานมากเกินไปครับควรพักผ่อน ให้เพียงพอนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ราศีกรกฎครับวันต่อไปครับคือวันอังคารนะครับวันที่เกิดวันอังคารอังคารเป็นบริวารบริวารตกมรณะ บริวารตกมรณะเสียทรัพย์เสียข้าวเสียเสียทรัพย์เสียข้าวเสียของนะครับระวังมีปัญหาเรื่องข้าวของ มีจะมีการซ่อมแซมบำรุงนะครับมีการซ่อมแซมอะไรก็มีการเสียทรัพย์เสียทองนั่นเองบริวารอายุ อายุสุขภาพเป็นวินาศก็ไม่สู้จะดีครับพละกำลังก็สงเรียกว่าเรี่ยวแรงไม่ดีครับคนที่เกิดในวันอังคารครับบริวารอายุเดชศรีมูละ อุตสาหะมนตรีกาลีนะครับ วานอายุเดชศรีมูละอุตสาหะ มูละอุตสาหะ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานมากที่สุดนะครับวานอายุเดชสีดาวเดชดีดาวสีดีเล็งลัคนาเกิดนะครับ ดาวเดชดาวสีเล็งลัคนาเกิดมีการขยับสับเปลี่ยนอ่าปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานโยกย้ายหน้าที่การงานย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าการเดินทางไกลมีมากที่สุดเกี่ยวกับหน้าที่การงานครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ วันอังคารราศีกรกฎนะครับราศีกรกฎถือว่าโชคดีตำแหน่งที่การงานครับ วันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะ มนตรีกาลี ดวงอย่างอื่นก็ถือว่ายังทรงตัวดีอยู่นะครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับวันต่อไปครับคือวันพุธกลางวันครับบริวารอายุเดชศรีมูละ อุตสาหะมนตรีกาลีนะครับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันบริวารเป็นวินาศครับไม่สู้จะดีครับบริวารอายุดีอายุสุขภาพดีอายุเดชดาวเดชดีดาวสีเล็งและคณะดาวสีดาวราหูเสียวินาศ บริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีนี่ก็เหมือนกันครับถือว่ามีโอกาส ปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับท่านที่เกิดพุธกลางวันครับสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาครับสุขภาพดีมีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานเท่านั้นเองนะครับ วันต่อไปครับคือวันเสาร์ครับบริวารอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีกาลี วานอายุเดชศรีมูละอุตสาหะ มนตรีท่านที่เกิดวันเสาร์บริวารดีอายุดีเดชเสียครับดาวเดชเสียสีเสีย เดชสีเสียสีดาวเดชเสียนี่คือดาวสีดาวส่งเสริมความสำเร็จเสียไม่ราบรื่นไม่สุขสมหวัง เรื่องหน้าที่เรื่องการเงินการทองนะครับมีปัญหาสภาพคล่องไม่ดีท่านที่เกิดในวันเสาร์ ในวันเสาร์ช่วง เดือนมิถุนายนครับราศีกรกฎครับ การเงินการทองสภาพคล่องไม่ดีนะครับไม่เพียงพอในการใช้จ่ายครับอาจจะมีการเครียดนะครับมีปัญหาเรื่องถกเถียง มีปัญหา เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวกับคู่สามีคู่ภรรยามีปัญหาแน่นอนเลยครับสำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎช่วงเดือนมิถุนายนจากนั้นก็ควรระมัดระวังไว้นะครับอ่าเพราะว่าดวงดาวชะตาชีวิตอาจจะมีปัญหาแค่ช่วงระยะเดือนหนึ่งแล้วก็จะผ่านพ้นไปเดือนหนึ่งนะครับก็จะผ่านพ้นไปก็ถือว่าจะมันขึ้นขึ้นลงลงครับอ่าชีวิตคนเราไม่มีดวงชะตาคนไหนที่จะขึ้นได้ตลอดครับไม่มีดวงชะตาคนไหนที่จะลงได้ตลอดก็มีโอกาสขึ้นสูงแล้วก็ลงลงมานะครับเนี่ยทุกคนทุกท่านนะครับเป็นเหมือนกันหมดนะครับเนี่ยนี่คือดวงชะตาชีวิตนะครับวันต่อไปครับวันพฤหัสครับบริวารอายุเดชศรีมุละอุตสาหะมนตรีกาลีนะครับคนที่เกิดวันพฤหัสพฤหัสดาวพฤหัสนะครับคนที่เกิดวันพฤหัสบริวาร ช่วงนี้นะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสก็ควรระวังให้จงหนักครับบริวารอายุสุขภาพไม่ดีด้วยครับบริวารอายุเดชศรีมุละอุตสาหะ หน้าที่การงานตกมรณะไม่ดีครับอุตสาหะมนตรีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีกาลีเล็งลัคนาเกิดมีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่มีปัญหาขัดแย้งคู่สามีคู่ภรรยาโอกาสที่จะ โอกาสที่จะโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยโอกาสที่จะเดินทาง ย้ายบ้านย้ายช่องย้ายที่พักมีมากที่สุดนะครับเพราะว่าดวงชะตาชีวิตของท่าน ท่านที่เกิดในวันพฤหัสค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายท้อแท้กับวงจรชีวิตกับการแบกภาระทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานะครับต้องควรระวังนะครับปัญหาสุขภาพตามมาครับบริวารอายุอายุเสียด้วยนะครับอายุในที่นี้สุขภาพไม่ดีครับเกิดมีความเครียดเกิดขึ้นมาครับกับการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ค่อยๆอ่า ค่อยๆคิดหาแนวทางการดำเนินชีวิตไปก็จะผ่านพ้นไปได้ดีครับคนเราก็เมื่อมีปัญหาภาระเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดความเครียดในชีวิตในวงจรในชีวิตแต่ละวันแต่ละวันครับถ้ามันผ่านพ้นไปได้ค่อยๆคลี่คลายไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างพบแสงสว่างในแต่ละวันก็จะผ่านพ้นให้ชีวิต มีความราบรื่นมีความสุขมีความสมหวังได้ทุกคนนะครับแต่ว่าจะได้ไปรุ่มร้อนกับสภาวะต่างๆเกิดขึ้นนะครับการที่เกิดในวันพฤหัสครับปัญหาหนักที่สุดก็คือสุขภาพไม่ดีหน้าที่การงานไม่ดีครับโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่การงานเพราะปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยเท่านั้นเองครับอันนี้เกิดวันพฤหัสครับ วันต่อไปครับคือวันราหูครับวันราหูพุธกลางคืนบริวารเสียอายุเสีย ราหูนี่ก็ดีนะครับบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะ วานอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรี กาลีคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับไม่สู้จะดีเลยครับ บริวารเสียครับเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองอายุสุขภาพไม่ดีเดชดีนะครับเดชเด็กตก ลาภะถือว่ายังดีอยู่ครับวานอายุเดชศรีมูละอูละดาวมูละดาวอังคารโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยอุตสาหะหน้าที่การงานนะครับ โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยดาวพุธเป็นดาวอุตสาหะเป็นวินาศฉะนั้นเบื่อหน่ายท้อแท้เกี่ยวกับหน้าที่การงานที่กระทำอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนค่อนข้างที่จะเป็นคนรับอาสา คนทั่วๆไปคนสาธารณชนนะครับก็ท่านรับอาสามากเบื่อหน่ายกับวงจรชีวิตนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับในช่วงนี้นะครับควรพักผ่อนให้เพียงพอครับสุขภาพจะได้ดีขึ้นนะครับ ประกอบอาชีพการงานจะได้มีความราบรื่นมีความสุขในการทำงานครับนี่คือปัญหาสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับ วันต่อไปคือวันศุกร์ครับวันศุกร์บริวารเป็นวินาศครับวานอายุดีครับวานอายุเดชศรีดาวศรีมูละอุตสาหะมนตรีกาลี คนที่เกิดวันศุกร์ก็ถือว่ายังดีอยู่ระดับหนึ่งนะครับดีอยู่ระดับหนึ่งครับบริวารอายุ เดชศรีมูระอุตสาหะมนตรีอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับพฤหัสดีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนในหน้าที่การงานมีการขับขยับสับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะครับช่วงเดือนมิถุนายนนะครับบริวารบริวารการเงินการทองทุกอย่างทุกอย่างแต่มันสภาพคล่องไม่ดีเท่านั้นเองครับ วันอายุอายุดีเดชดีสีสีเสียนะครับเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเสียสิ่งที่ไม่ควรที่จะเสียก็มีการใช้จ่ายไปครับควรระมัดระวังด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับนี่คือทั้งแปดวันนะครับผมวิเคราะห์ให้ ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในราศีกรกฎจะได้ดูเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตช่วงเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงชะตาชีวิตของท่านเป็นเช่นไรผมก็ได้วิเคราะห์วิจารณ์ในทัศนะ ให้แก่ท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมเพื่อเป็นแนวทางประกอบการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตในแต่ละวันจะได้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทการรู้ดวงชะตาชีวิตเป็นแนวทางพื้นฐาน แห่งความที่จะคนเรานำไปประกอบการดำเนินชีวิตในแต่ละวันแต่ละวันนะครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วง โรคระบาดว่าโรคระบาดคือโควิด สิบเก้า ยังมีปัญหาระบาดอยู่ทั่วโลกกันนะครับไม่ว่าชีวิตคนไทยเราก็ตามนะครับคนทั่วโลกก็ตามทุกประเทศนะครับมีปัญหาทุกทุกท่านนะครับแต่ว่าในช่วงนี้ ประชาชนคนไทยเราได้ทำตามกฎกติกาที่รัฐบาลประกาศไว้ก็ถือว่าโรคภัยไข้เจ็บโรคโควิด สิบเก้า ก็ถือว่ามีอาการมีการติดน้อยลงครับมีการติดน้อยลงสุขภาพของคนไทยก็ดีขึ้นนะครับแต่อย่าได้ประมาทนะครับ แต่อย่าได้ประมาทควรที่จะรักษาตนเองนะครับรักษา กฎกติกาที่รัฐบาลได้ประกาศไว้ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับถ้าเราปฏิบัติตามเคร่งครัดปัญหาโรคภัยไข้เจ็บโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยก็จะหายไป การประกอบอาชีพการงานก็จะมีความอ่าก็จะได้เริ่มงานกันดำเนินชีวิตกันต่อไปนะครับแต่ว่าถ้าคนเราประมาทแล้วถ้าติดมา อ่าถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บโรคหนักๆขึ้นมาก็จะมีปัญหาเรื่องระบาดเกิดขึ้นมาอีกทำให้อ่าประเทศชาติคนไทยเราการดำเนินชีวิตการประกอบอาชีพการงานก็จะหยุดชะงักไปอีกระลอกหนึ่งนะครับจากนั้น อย่าได้ประมาทครับทุกคนทุกท่านทำกฎกติกาทำตามกฎกติกาที่รัฐบาลประกาศไว้จะ จะทำให้ทุกท่านทุกคนผ่านพ้นมรสุมชีวิตไปได้ครับการดำเนินชีวิตการประกอบอาชีพการงานก็จะกลับมาให้ทุกท่านมีความ มีความสุขความอิ่มใจในเรื่องของการดำเนินชีวิตในแต่ละวันจะได้มีต้องมีความทุกข์กังวลใจเลยครับไว้สมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมมาตามดวงที่ผมได้วิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นทัศนะแนวทางความคิดกับสมาชิกก็ ชอบแนวทางก็ฝากด้วยนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้ท่านได้ติดตามรับชมกันอีกในทุกเดือนทุกราศีนะครับผมก็จะวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตในแต่ละเดือนแต่ละเดือนไปนะครับในทุกราศีทั้งสิบสองราศีนะครับ ในช่วงท้ายนี้ก็ให้สมาชิกทุกท่านทุกคนทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพตนเองนะครับ พักผ่อนเพียงพอประกอบอาชีพการงานก็จะมีความราบรื่นความสำเร็จความสุขสมหวังนะครับ ในช่วงใกล้ๆมีโชคมีลาภทุกท่านก็จะมีโชคมีลาภขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดี มีความสุขกันทุกๆคนนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ